พิวตรงนี้อะไรเนี่ยพวกเนี้ยที่อยู่
อันนี้ก็คือเฟิร์นสายครับหรือพวกตระกูลช้องนางคลี่
ตระกูลช้องนางคลี่
ใช่ครับ
ฮะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวตัวในตลาดเขาเรียกกันช้องโบ
เออช้องบลู
ใช่ครับมันจะเป็นตัวที่ทนทนที่สุดในบรรดาช้องนางคลี่
ผมปลูกช้องทุกชนิดแล้วก็ตายหมดทุกชนิดเลยเหลือรอดอันเดียวคือช้องบลู แล้วแล้วพี่อุ๊ผสมอะไรมั่ง
ถ้าเป็นตัวตระกูลเฟิร์นสายเนี่ยจะผสมค่อนข้างได้ยาก
อ๋อเหรอ
แล้วก็ใช้เวลานานมันจะใช้ช่วงอายุประมาณสิบปีถึงจะได้ต้นพันธุ์ออกมา
สิบปี
ใช่ครับสปอร์แล้วก็จะมีต้องเทคนิคก็คือเหมือนจะต้องเอาใช้ ใช้ตระกูลประมาณพวกรากใช้ผ้าสีดาหรือรากข้าหลวงที่ที่ย่อยสลายแล้ว
อ่ะอ่ะ ที่ย่อยแล้วเออมาเป็น
อ่าครับมาเป็นวัสดุ
วัสดุปลูก
ปลูกเขา เขาถึงจะได้เขาถึงจะได้ได้ได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมาแต่ว่าที่เราผสมที่ที่เราทำได้เยอะจำนวนเยอะๆเนี่ยเราเก็บจากปลายสตรอบิลัสตัวนี้ก็คือปลายสตรอบิลัสสตรอบิลัสก็คือตำแหน่งของ
อ๋อ ไอ้ไอ้ที่งามๆเนี่ย
ใช่ครับสปอร์เขาจะอยู่ใต้ใบ
สปอร์อยู่
จะใต้เกล็ดเนี่ยครับ
ใต้เกล็ดนี่เป็นสปอร์
ใช่ใช่ทีนี้เราเราด่วนเราก็จะใช้ปลายของสตรอบิลัสเนี่ยมันจะได้หนึ่งต้นหนึ่งปลายคือหนึ่งต้นจะใช้เวลาอยู่ประมาณหกเดือนจะงอกเป็นต้นเด็ดไปชำอะครับ
เด็ดทั้งสามช่อเนี่ยปะสี่สี่กิ่งแล้วก็ชำเลย
ชำไปชำก็คือต้องมันมันจะเรียกชำมันจะต้องเอาไปเหมือนเทคนิคการเพาะครับเราไปวางนอนเพื่อให้เขาตื่นตัวแล้วเขาจะงอกเป็นต้นขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดว่าเราไปปักเฉยๆไม่ขึ้นครับ
โอเคโอเคอยากได้มาซื้อเขาเหอะ
<laughs>
<laughs> เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่แพงแล้ว
ตอนนี้ไม่แพงแล้วครับเมื่อก่อนเอ่อสมัยที่ใหม่ๆเมื่อสักสิบปีที่แล้วอ่ะเส้นหนึ่งพันห้าร้อย
เดี๋ยวนี้ เออ ขายเป็นเส้น
ใช่ครับเส้นเล็กๆเนี่ยครับหน่อประมาณพันห้าร้อย
แล้วอย่างนี้เราส่งขายประมาณเท่าไหร่ราคาตลาดหน้าที่จตุจักรเนี่ย
ตอนนี้ผมส่งที่ตลาดหน้าจตุจักรอยู่สองร้อยห้าสิบแล้วครับ
อ๋อเขาก็ไปขายประมาณ สามสี่ร้อย
ใช่ครับ
เออที่นี่มอสสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่ชอบมอสเนี่ยโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยนะ แทบจะเอาหน้าลงไปไถกับพื้นเลยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามอสที่นี่สวยเหลือเกินสวยมากนะครับนุ่มฟูแล้วเวลาเหยียบลงไปเนี่ยมันเหมือนกับเหยียบบนพรมนะครับ